กราบสวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกท่านจ้า ฝั่งไทยฝั่งลาว และต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจซีคือเก่าตอนสวยๆ พี่น้อง กำลังสิไปหาตุ้ยตุ้ยค่ะ ไปสู่ตุ้ยตุ้ย ไปงานแจกข้าวอยู่บ้านนาฟองทานะคะ บ้านเจ๊อ๋อนั่นเองพี่น้อง แจกข้าวแม่ของหมู่นะคะ ที่เสียไป ที่เจซีไปส่งสการกับตุ้ยตุ้ยมื้อนั้นล่ะพี่น้องค่ะ <coughs> แต่รอนางก่อนค่ะ นางลีโอตากผ้าอยู่ค่ะ เครียดให้ค่ะ มื้อเช้านี่เครียดให้นะ ก็มาซักผงซักผ้า ไปดูนางก่อน ทำไรอะ ชักช้า ไม่เสร็จสักที เร็วๆ หน่อย งานบงงานบ้านนะ ให้มันคล่องแคล่วหน่อย เออ
จะให้มันเร็วเหมือนสีกันบอก ทำไมไม่ทำเองอะ อยากให้มันเร็ว
พูดอะไร
ๆ ก็ทำเองสิจ๊ะ
ไม่ มันหน้าที่
ทำอะไรให้มันเร็วๆ ก็ต้องทำเอง
ซักผ้านี่มันเป็นหน้าที่ผัวจ้า
มันไม่ใช่หน้าที่ฉันเลยนี่
ใช่ใช่
มันไม่มีอะไรหน้าที่ใครหรอก
ก็ใช่ไง
คนเป็นเมียมันต้องตื่นแต่เช้าดิ
บ้า
ขึ้นมาทำ
อย่า อย่า อย่า
นอน
อย่ามาคือ อย่ามาคือ ฉันก็ต้องทำหน้าที่อื่น เออ งานเล็กงานน้อยก็ต้องช่วยกัน ไม่ใช่จะมาหน้าที่คนนั้นหน้าที่คนนี้ อย่า อย่า
ลุกขึ้นมาสิ ลุกมาทำนู่นทำนี่ นึ่งคงนึ่งข้าวนู่นน่ะ
ก็ไม่ได้นึ่ง ก็ใส่ข้าวอยู่เด็ก ก็ไปตักข้าวไง
ไม่ใช่เกี่ยว
บ่นหลาย จ่มหลายคือ ซ้ำซักผ้าซ้ำนี่จะตายเหรอ เออ คันซั่นก็ให้ข่อยปาเปื่อยซะ ข่อยบ่ใส่ก็ได้นะ เอาบ่ล่ะ เสื้อผ้าเจ้าของก็หลายกว่าหมู่อีกหั่นนั่น มาบ่นคือนะ ค่าจ้างก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ค่าจ้างอะไร ไม่ได้ค่าจ้าง ค่าจ้าง
ทุกวันนี้นี่
ไม่ได้อะไรเลยนะ
ทุกวันนี้อยู่กับผัวก็ต้องได้จ้าง
ทุกวันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ
อย่ามาว่า มึงอย่ามาว่า อย่ามาพูด ตบปากฉีกเลย เร็ว ข้าวก็จะไปตำบักถั่วให้กิน ซื้อบักถั่วไว้อยู่บ้านตุ้ยๆ เมื่อวานนี่แหละ กินอยู่พุ้นแหละ แล้วก็ไปซื้อปิ้งไปกิน อ่อมหวาย ย่านเธอบ่กินมันขม ฉันกินแล้วสองสามคำ ตอนเช้าเนี่ยมันบ่ค่อยอยากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แยกย้าย ไม่มีใครอยู่บ้าน เฝ้าไก่ ไก่เจาะเขาอันหายลงมา เขาก็มาเอาไปสีว่าหั่น งัวก็เอาลงไปไล่ลงคอกค่ะ จบพอ เดี๋ยวนี้ก็ไปงานดองน้องสาวลูกของอาอยู่บ้านอุดมไซ ผมก็สิไปงานแจก ก็สิเบิดกับบ่เบิดจักเทื่อ จ้า
อะไร
<laughs> อะไร ก็ชุดชั้นในไง ตากไปจะบ่นทำไม เออ เธอบอกว่าชอบเซ็กซี่เซ็กซี่ไม่ใช่เหรอ เธอมักให้ฉันใส่เซ็กซี่เซ็กซี่ เธอก็ต้องซัก เร็วๆ นะ เดี๋ยวจะไปนอนรอ เมียที่ดีต้องนอนรอ เปิดได้ไว้ เปิดได้ให้เร็วๆ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
นางตุ๋ยยังออกไปอันนั้นเตาอยู่จ้า นางตุ๋ยยังหนังกัน
มีเมียเฒ่าตื่นมาก็จ่มว่าอยู่ เมียเฒ่าก็ได้ สิไปหาเฒ่ากว่านี้อีก สิด่าอยู่บ่พี่น้อง <laughs> ข้าวน้ำทำป้าบ่จักลุกมานึ่งมาเฮ็ด
เห็นว่ากูเฒ่าอยู่นะเนี่ย กูก็ยังอยากอยู่
<laughs>
กูบ่เฒ่านะ
สิหาเอาเฒ่ากว่าเจ้าละเฮ้ย มันยังสิบ่นข้อยอยู่บ่ มีเมียเฒ่าเฮ็ดหยังให้ก็บ่ถืกใจ
ได้ผัวน้อยก็นึกว่าสิ
บ่ได้มี
ได้หลายเทื่อหลายที พูดแล้วนี่กูก็หาเอาผัวเฒ่า มื้อละ 50 เทื่อ คือนางตุ้ยว่าหั่น
<laughs>
ว่าแล้วว่าข้อยเฒ่าเบิดประจำเดือน บ่ค่ะ ข้อยยังอยากอยู่
เออ <laughs> เอฟซีหลายคนก็บอกว่า ไปเถอะ
ไปไหน
<laughs> ไปหาเงินที่มันเยอะๆ กว่านี้ ทิ้งเมียเฒ่าไปเลย บอกว่า ว่าซั่น เว้าหั่นนะ
หม่องใดมันหลาย
พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอก บาริโอไปเรียนต่อเลย ไปเรียนใหม่ ไปอะไรใหม่ โอ้ย
ไปเรียนอีหยัง
เรียนภาษา
ภาษาหยัง
ไปเรียนอีหยัง ข้อยก็บ่ฮู้ บางเทื่อเพิ่นพิมพ์มา
ถ้าลีโอน่ะจบ ม.3 ก็ยังเอาไก่แลกออก สิไปเรียนหยัง
<laughs> บาง
ภาษาลาว
เพิ่นว่า เพิ่นว่าให้ข้อยไปเรียนต่อ ไปเรียนใหม่ เพิ่นว่า ข้อยก็บ่เข้าใจ บางเทื่อเพิ่นพิมพ์มา เพิ่นก็พิมพ์บ่ถูก
ก็เจ้าโง่ไง
เพิ่นก็เป็น เพิ่นก็จักคนไทยแท้หรือบ่ ข้อยก็บ่เข้าใจ บางเทื่อเพิ่นพิมพ์ก็พิมพ์บ่ได้ถูก ข้อยก็อ่านบ่เป็น เพิ่นพิมพ์มาก็ได้ โอ้ย ค่าเทอมมันก็แพงทุกวันนี่ โอนเงินมาให้ข้อย ข้อยสิไปเรียน คนที่ให้ข้อยไปเรียน
เรียนไปก็บ่มีประโยชน์เจ้านั้น
ค่าเทอมมันแพงทุกวันนี่นะ จักสิให้ไปไส มีเมียเฒ่าก็ เฒ่าก็งาม เฮ็ดจั่งใดซะ <laughs> สิไปไสมาไสก็ยากทุกมื้อนี้ ขนาดเมือบ้านก็ยังคิดฮอดเมียเฒ่าก็ต้องรีบกลับมา ตายอะ
กลับมาเนี่ย กลับมาเวียกคือเก่า
<laughs>
เนาะหมาย ตาผัวหน่อย
<laughs> จะเช้าเท่าใดเฮ้ย 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่งก็พอละเฮ้ยเอ้ย การบ้านการเรือนก็ได้
ก็อยากได้ซุมื้อ
จะสิเอาอิหยังคู่มื้อแท้ๆ จะอยากได้คู่มื้อเจ้าก็ไปเป็นกะหรี่ซะเฮ้ย
สองสามเทื่อ
เป็นกะหรี่ซะ สิมีคนเอาเฮ้ยกะหรี่เฒ่า
ปกติก็สิมีเช้าสองแลงสาม
น่ะ เนาะ สิเอามาอิหยังผัว
เนาะ
มากับมึงความสุขเอา
เฮิง เฮิงใด เฮิงใด
เก็บมานี่โอ
เฮิงใดเจ้าสิเอาผัวเอื้อยหมาย เอฟซีหลายคนก็รอผูกแขนผูกอิหยังเจ้าอยู่ใดนี่ รออยู่
ก็ฮู้อยู่ว่ามันไวทอง ก็รักษาไวทองให้แน่ติ
ล้างไปเฮ้ย ล้างไป เจ้าสิบ่นหลาย
โอเก็บมาทำไม
เก็บอะไรเหรอ
ก็กินกับเมียก็บ่แซ่บ มากินนำแม่เสี่ยว
ของอยู่เฮือนแม่เสี่ยวมันแซ่บกว่าอยู่เฮือนเมียเนาะ
อย่ามาเว้า ในปากมันน่ะ
ต้องมากินกับแม่เสี่ยวเฒ่าคือเก่า เมียก็เฒ่าก็ต้องมากินกับแม่เสี่ยวเฒ่า เมียจะได้มีหมู่กินอีก กินข้าวแซ่บอีก
เว้าคือเพิ่นบ่เฒ่า เบิ่งหนังหนาบ่ได้เฒ่า
แม่เสี่ยว แม่เสี่ยวสิมาตบข่อย
เพิ่นผู้บ่เฒ่าไปเล่นกับแม่ เพราะว่าผัวกับเขาว่าเพิ่นผัวกับเมีย มันก็ว่าแนวใด
จัก
สิถ่าตำบักถั่วกันค่ะ ถ่าตุ้ยๆ มาก่อน
ถ่าตุ้ยๆ มาก่อน ตุ้ยๆ ยังไปขวัดเตาอยู่ อันนี้ขายเด้อ ขายเด้อ หวีละ 20 บาท ไผอยากได้ สั่งจองกันมาเด้อ แบบสั่งจองเขามาไว้โลดเด้อนี่ หน่วยใหญ่เด้อนี่ หมากกล้วยนี่นะนี่ สั่งจองกันเข้ามาเด้อ ขายเด้อ แม่เสี่ยว แม่เสี่ยวบอกแล้วว่าขายนี่ ไผอยากได้หวีหนึ่งก็มีหลายลูกอยู่ได้เป็น 20 พู้นนี่ ประมูล ประมูล ประมูลกล้วยแม่เสี่ยวเด้อ ไผอยากอุดหนุนแม่เสี่ยวนี่
นางบ่ได้ขาย
ไผอยากอุดหนุนแม่เสี่ยวก็อุดหนุนเข้ามาได้เด้อ หวีละ 20 บาท 30 บาทก็ว่าไปแล้วแต่นี่
ก้น
พู้น
กองก้นล้างถ้วยอยู่หม่องปี
แล้วมาแล้วพู้น ผัวมาส่ง ตาย รถตัวเองมีก็บ่เอาไป
รถนะ สิไปเติมน้ำมันแล้ว เขาลงดอกเบิ่งลงใต้
มากับผัวเพิ่นแว่นเพิ่นแว่น ซัก โทรผู้บ่าวแล้ว บอกเบอร์โทรผู้บ่าวแล้ว ผู้บ่าวมาส่งน้ำ เพิ่นก็อาบน้ำบ่แล้วจักเทื่อ แล้วเพิ่นก็อาบถูอยู่หั่นแหละ
สิไปลงอยู่แท้ มันจังสิบ่ควันกันบ่อยู่พื้นนะของผม
<laughs> เฮาเอามาเองทุกอย่างเด้อ แม้แต่น้ำเฮาก็ซื้อเด้อ นี่เฮาก็เพิ่งลงน้ำห้าตุกนี่ เอ้า เอฟซีบอกว่า ทุกอย่าง ค่าฟงค่าไฟก็ต้องเสีย ทุกอย่าง หมากพริก แป้งนัว เกลือ เฮาซื้อทุกอย่างเด้อ ค่าไฟเฮาก็เสียให้แม่เสี่ยว ยังตั้งแต่ถ้วยกับบ่วง ยังบ่ทันได้เอามา หม้อแหกแตกกะโป๊ะ
คันซั่นก็ย้ายสำมะโนครัวเลย
<laughs> เอา เอฟซีบอกว่าหมากพริกเกลือแป้งนัวอิหยังเฮาก็ต้องเอามาเด้อ เพราะว่าเฮามากินอยู่พี้คู่มื้อ เฮาก็มา ข้าวก็เพิ่งไปสีสิเอามามื้อวานนี่ บ่าวเอื้อเอามา
อันนั้นคือสิบ่แม่นเอฟซีแท้เฮาแล้ว คัน
จัก ถ้าเอฟซีที่ฮู้จริงๆ หั้นเด้อ ที่ถ้าเอฟซีเจสีหั้นนะ ที่แบบติดตามเจสีมาแต่ใดแต่ใดก็น่าสิฮู้เนาะ บ่เคยเอาเปรียบผู้ใด เฮาเอามา เฮาซ่วยเหลือ เฮาซ่วยเหลือหมู่ เฮาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
มีเอฟซีว่าอันให้เจสีซ่อมแซมบ้านให้ตุ้ยๆ ซ่อมหม่องใดคะ เฮือนนางสีแฮงฮ้างกว่าเฮือนนางตุ้ย
ป๊า
บ่ตุ้ย
ทัดแม่เสี่ยว
ไม่ใส่
ถ้าสิให้ซ่อมฮอดเฮือนขนาดนั้น โอ้ย ย้ายสำมะโนครัวซะ เสียงอีหยัง
ข้าวนะ คันอยากแล้วก็กินแล้วนะคะ ปิ้งปลา คันว่าบ่กินตำบักถั่วแล้วก็ได้ เราก็รออยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไป ไปแล้วดื้องอแงแล้วอย่ากลับมา เนาะเธอ วันนี้เราไม่ต้องมีแข้งมีขาเนาะ เราไปสองคน
เชิญเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ
แต่พวกเธออยู่สองคน
ไปแล้วไม่ต้องกลับไปเลย
ทำไม กลับได้ไงบ้านฉัน เออ เดี๋ยวตบบักฉีกเลย ก็ไปแล้วก็งอแง อยากกินนมกลางงาน ไผสิเป็นบ้าไปเปิดนมให้กินอยู่หั่นลูกสู่ อ้างเด้ ว่าได้ กินอยู่เฮือนบ่เห็นสิแตก ว่ามันบูดนั่นนั่นนั่นนี่ ปากแฝงเว้าสิ โอ้ย มันยิ่งหายยังกูอ่ะ
โอ้ย
ยายบวบนี่ยังใส่อยู่บ่
ใส่แต่ว่า ยายบวบมันคุณภาพกับมันทำไม
สิ้นก็บ่หักเอิบ แม่ย่ามันยิ่งกะอาบน้ำอยู่อะแคมทางอยู่ ไกลไปไกลมาเขาก็ตกใจแต่ว่า
ผู้ชายที่เขามาเบิ่งคลิปนี่ห้ามอ่านกินแม่เสี่ยวข่อยเด้อ <laughs> ห้ามอ่านกินแม่เสี่ยวข่อยเด้อนี่
ยั่วพ่อเสี่ยว เรื่องของเรื่องยั่ว
<laughs> พ่อเสี่ยวก็เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่โถ่ย
มาซอยนางเอาพื้นลงเตาอีกค่ะ กลับมาแต่อัน โทรศัพท์
โทรศัพท์เธอแหละเว้าอยู่
เว้าได้
เว้าอยู่อ้อมแอมผู้เดียว ฮะ
นี่คือกับเว้า เบาเอื้อเบาน้ำเบาเอื้อ
ลาวว่าลาวสิมาบ่
มาจ้า
มื้อ
จ้า มื้อนี้ออกไปนอนกองกันอยู่บ้านน้อยพู้น
เหรอ เออ
อยากให้ใส่เตา
สิเร่งเอาฟืนลงเตาค่ะเพราะว่า
ง่ายอยู่ นั่นเอา
ฟืนที่นางตัดมาเจ็ดแปดรถมันสิบ่อันเบิดนะคะ นายพวกไทบ้านกองร้อนสิมายึดของนางไปก่อน
เจ้าต้องรีบเอาลงมันเบิดใด จักหน่อยกองร้อนสิมาเมี้ยนเจ้า
ให้ข่อยลงเบิดนี่มันมาลงสิบ่ลงเตา
แม่เสี่ยว ถ้าเข้ามาเจ้าก็บอกข่อยว่ามีเงินสิให้ดอก ปรับข่อยโลด
บ่ ข่อยสิบอกข่อยลงเบิดแต่นี่ข่อยก็เศร้า เจ้าบ่ต้องบอกข่อยเมื่อสิตาย
<laughs>
อยากเฮ็ด
เดี๋ยวเขาก็เมื่อยสิตายแล้วเขาบ่ได้อยากเฮ็ดดอกบอก ถ้าบ่จำเป็นแต่บ่เขาก็สิเอาลงแล้วเบิ่งเข้าไป โอ้ย หายใจก็บ่ออก
พูน
พูนยกที่รวยๆ ซาเขาแน่ 3,000 หลืบนั่น
พูน พูน พูน
3,000 หลืบนะซาเขา
ออกมานะ อย่าคือปากกาซางัวนี่ น้องงัวนี่พุดออกมา
อาบน้ำอยู่แคมทาง ผู้ชายก็ขี่รถผ่านวึนวึนวึนอยู่ พูน พูน โอ้ย
มีลงถง
พูน พูน ผ้าถุงก็บ่ใส่ ผ้าถุงก็บ่ฮัดองค์ฮัดเอิก ผู้หญิงอีหยังอาบน้ำโซ่นุ่ม
อาบน้ำมื้อละจักเทื่อ
พูน
มื้อเช้ากันมาฮอดก็ตื่นมากันมีได้ไปเจออาก่อน
หมูกับหมา สิ้นหลอดค่ะ ให้มันกุ้มเพนเด้อนี่เด้อ เอาข้าวกระติบหนึ่ง เฮ้ย ถือข้าวมาอีกเลยได้ มึงจะว่าสั้นว่าซี่ได้เพื่อความสบายใจ เออ
เป็นบ้า
<laughs> ถือข้าวมาก็เป็นบ้า
เป็นบ้าแต่ว่า
อันนี้ลาบแม่เสี่ยว
ฝ่ายเพิ่นกินบ่อิ่มแต่มื้อหนึ่งนะเลย อยู่แต่ข้าวเย็นอยู่มื้อเพิ่นก็ถือมา
อิ่มก็เฮ็ดอะไรซะ สิเว้าให้มึงหายแบบนี้มันกินบ่แซ่บ
แพงนะ
กินบ่แซ่บ
เอฟซี
มันเมื่อวานนี้แม่ใหญ่ว่าได้ยินข่าวเธอละเศร้าด่าเศร้าลังบ่
เออ
ไม่สิแม่ชูผู้ออดตัวอย่าง
แม่ใหญ่แห้งกะคั่วหาแต่ข้าว ข้าวอันน่ะ ข้าวอ่อนได้ย่างเฒ่านั่น
บ่ ข้าว 11 ก็ได้เงินนะ ก็คือว่าบ่ได้เห็นว่าอ่อนว่านุ่มว่าเนียนว่าหอม
มันบ่ มันเป็นน้ำดินเด้อเฮ้ย
แม่จึงว่านะ
ถือมาแต่ว่าเพื่อเอฟซีที่เขาเพิ่งเขามาติดตามยังบ่ฮู้ว่าเฮาเอาเขามาไว้อยู่พี้ จักหน่อยพอบอกว่า มาแต่โต บ่ถือหยังมาอีก
อันนั้นน่ะเธอแล้วมาแต่โต
<laughs>
หำก็บ่มา โอ้ย จะเอาอยู่เฮ้ย มันเป็นไข่นี่ เอาอยู่
เทโลด
คือว่าข้าวพันธุ์เดียวกันอยู่กับ เนี่ยนี่ มันเป็นเนื้อแล้วมันเป็นไข่นี่นะ น้ำมันงัวเนี่ย กินแล้วก็กล้ามแถวเส้นแขว
เขาบ่ได้เว้าเบาเอื้อเบานะ เอ้ย เขาบ่ได้เว้าเบาเอื้อบ่
เขาบ่ได้จักเลย
บ่รู้จัก
อันนี้หมู่ตั้งแต่พร้อมนั่งเอาละไซ ผัวมันกับหมู่บ้านหนองบัว เขาเฮียนนำพร้อมกัน
เมื่อคืนนี่เพิ่นคือกลับก่อนหมู่
ฮะ
อ๋อละ อีนั่น
โอ้ย แล้วเห็นแล้วนั่งเบิ่งอยู่หั่นบ่ เอามา ไม้มาเด้อ มากินข้าวเด้อ นี่ก็เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้ ผู้นางได้ถือหยังมากินนำอีกแล้ว
ไม้มา
สิลงไปโม่บุญก่อน อยู่บ้านนาฟองขากันตุยๆ ค่ะ ส่วนลีโอก็ให้รอบ่าวเอื้อบ่าวนำอยู่นี่นะคะ เพราะว่าบ่าวเอื้อกับบ่าวนำเพิ่นยังไปขายผัก
อยู่บ้านน้อย ย้ายบ้าน
ฮะ มื้อนี้นะ
ย้ายบ้าน ออกไปอยู่บ้านน้อยไปคุ้มเต่า
จ้า เธอน่ะไปใส่เสื้อผ้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องว่าสุขุสุขคนจ้า สวัสดีเด้อ ผิดพลาดประการใด คำบอกคำจาใดบ่ม่วนไพเราะเสนาะหูก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ